วันนี้ผมจะพามาแกะดูภายในนะครับ ของตู้ลำโพง Control 1 นะครับ JBL ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของตระกูล JBL นะครับ เป็นลำโพงวางหิ้งลำโพงสนามนะครับ ใช้ดูหนังฟังเพลงได้ใช้ออกงานได้นะครับ ใช้ในงานได้หลาย ๆ แบบเลยนะครับ ตัวนี้เพราะตู้เนี่ยเขาทำออกมาเป็นตู้ไฟเบอร์นะครับ เคลือบยางนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสำหรับงานสนามบุกบั่นนะครับ สุด ๆ นะครับ ตัวนี้สู้งานหนักได้สบายนะครับ เป็น JBL Control รุ่นแรกนะครับ ที่ยังผลิตในประเทศอเมริกาอยู่นะครับ รุ่นหลังๆมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น X Temp นะ X Temp ตัว X Temp นี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหลังๆแล้วนะครับ ราคาไม่แพงมาก ตัวนั้นมหาจักรเขานำเข้ามานะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นโปรนะครับ มหาจักรเขาก็จะนำเข้ามา แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่ผลิตอเมริกา ตัวนี้ก็รวมๆ30 ปีแล้วนะคู่นี้นะครับ ที่ออกมานะครับรวมๆ30 ปีแล้วประมาณ 1992ถึง94ครับอยู่ประมาณนี้นะครับนะฮะของรุ่นนี้นะครับ ถ้าแกะออกมานะครับ ก็จะเห็นภายในเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากนะครับ ถือว่าสภาพสวยนะฮะเป็นตู้นะฮะที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเนี่ยหน้ากากก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ภายในก็จะมี หมุดอย่างนี้นะฮะของแท้ภายในจะเป็นหมุดอย่างนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ของปลอมเยอะนะครับ ดูดีๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ ของปลอมเยอะมากนะครับ ต้องดูดีๆเลยงานต้องดีอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับเนี่ยฮะแกะออกมา tweeter ขนาด 1 นิ้วนะฮะเป็น dome poly นะฮะขนาด 1 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัววูฟเฟอร์นะฮะเป็นกรวยนะครับ กระดาษเคลือบอย่างดีนะครับฮะ แล้วก็ขอบเป็นขอบฟองน้ำนะฮะขอบฟองน้ำคล้ายๆ ขอบยางนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังสภาพถือว่ายังแจ๋วอยู่นะครับเขาก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมขันด้านหน้านะครับ ขันด้านหน้านะครับรูระบายอากาศก็อยู่นี่นะครับ ดอกเบสนะฮะถ้าวัดจากตรงจุดนี้ถึงจุดนี้เลยก็4นิ้วนะครับ แต่ถ้าวัดขอบนอกแล้วนะก็ประมาณ4นิ้วครึ่งเกือบ5นิ้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มีตา มีเครื่องหมายตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องหมาย original นะครับนะของผมบอกว่าเป็นของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยขั้วต่อลำโพงต่างๆ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไว้ยึดขาตั้งไว้ยึดอะไรได้นะครับ สังเกตนะครับสมัยก่อนนะครับ ที่ตามวงดนตรีต่างๆเขาจะมีลำโพงเนี้ยวางอยู่บนอิเล็กโทนหรือออร์แกนนะครับพวกนี้ฮะ พวกอิเล็กโทนนะฮะก็เขาจะวางอยู่นะครับ เป็นตัวมอนิเตอร์เสียงได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แกะออกมานะครับภายใน นะครับ ก็จะเห็นดอกลำโพงแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ ทั้งสองข้างเลยเห็นไหมฮะ แม่เหล็กใหญ่มากนะครับ จะมีตัวครอบซีลแม่เหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเสียงแหลมนี่ก็จะเป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับ เป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับนี่ฮะสภาพต้องเป็นแบบนี้นะครับ ภายในของแท้นะฮะแล้วก็ตัว neckwork นะฮะก็จะมี เป็นหลอดสุญญากาศนะครับ เป็นหลอดแก้วสุญญากาศนะครับ คล้ายๆกับว่าเป็นตัวรองรับนะครับ เวลาเบสมาแรงๆ เสียงมาแรงๆนะครับ สวิงมาแรงๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ป้องกันนะครับ ไม่ให้ดอกลำโพงขาดหรือการกระแทกครับเขาเรียกว่า transient นะป้องกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าหลอดฟิวส์นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะมีเป็นไฟนะครับ เวลาแรงๆจะมีแสงออกมานะครับ เวลา overload หรือกระแสแรงๆนะครับ เบสเข้ามาแรงๆอะไรแบบนี้นะเขาตัวนี้เขาจะช่วยได้ ของแท้จะมีนะครับ ของเทียมจะไม่มีนะครับนี่ดูงานนะครับ ภายในจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับตู้ของแท้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวดอกต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ของแท้ครับภายในก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ สภาพสวยครับตัวนี้นะครับ สภาพถือว่าสวยภายในนะครับนี่ฮะเหมือนกันครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลอดเหมือนกันนะครับ เป็นหลอดแก้วนะครับสองหลอดนะครับ tweeter หลอดหนึ่งเบสหลอดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะก็ network ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะของแท้ภายในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ดูเอานะครับ ตัวนี้นะครับของเทียมเยอะมากของปลอมเยอะมากนะครับ ยิ่งบางรุ่น Control One บางรุ่นนี่ ตู้จะไปแนวไหนเลยก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่แนวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้ตู้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาเราขันเข้าไปนะครับเขาก็จะซีลกาวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อัดแน่นนะครับเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดีก่อนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ70 วัตต์นะฮะ70 วัตต์ถึง 80 วัตต์นะครับ ที่ 6 โอห์มนะครับ ตัวนี้ที่ 6 โอห์ม ก็อยู่ราวๆ 88 dB นะครับ 88 dB ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าขับสบายๆนะฮะถือว่าไม่ขับได้ไม่ถือว่าไม่กินวัตต์มากนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กินวัตต์นะฮะตัวนี้ 80 วัตต์นะฮะทนกำลังขับได้ 80 วัตต์ที่ 6 โอห์มนะครับ 6 โอห์มตัวนี้นะครับ ถ้าใคร ไปเจอลำโพงแบบนี้นะครับ ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าของแท้เนี่ยงานเขาจะเนียนมากนะครับ สวยนะครับ รุ่นแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น JBL ตัวแรกนะครับ งานเขาจะเนียนสวยเลยนะครับ ไม่ใช่งานหยาบๆนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นยางนะครับ ไม่ใช่พลาสติกชิ้นเดียวนะฮะจะเป็นยางนะครับ เคลือบไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ JBL ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับ